ก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ เฝ้าบ้านดีๆ นะจ๊ะ สิซื้อของมาฝากเด้อ ลูกอมลูกหนึ่งไปเนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิออกเดินทางเนาะ สิไปฮับบ่าวโตก่อน มาเลย เอาหยัง บ่มีเกิบ มา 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 วันด้า มา มาไว ขึ้นรถไว เกิบวันด้าเอาขึ้นแล้ว เจดอน เอาเกิบวันด้าขึ้นแล้ว บ่มีเกิบบ่ สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิออกเดินทางเนาะ จักสิไปฮอดอุบลจักโมง ตอนนี้สิไปฮับบ่าวโตก่อน แล้วเจ้ขาวก็สิซื้อของฝากของต้อนไปให้บ่าวอั๋น อยู่อันนั่นแหละ เขาเอิ้นอยู่ไสเกาะ ซื้อของฝากของต้อนก็อยู่ตลาดช่องเม็กเนาะ มีตาสวยจังเลย สบายดีก่อน สบายดีงาม หน้าบึ้งแล้ว จะไม่ได้ไปอาบน้ำแท้ๆ ขนาดบึ้งมาสิ ปิดเพลงในน้อยหนึ่ง เดินทางเลยเด้อทุกคน ตอนนี้เฮาก็อยู่กันสอง สี่ ห้าคนเนาะ อีกคนหนึ่งก็เป็นหก ใช้เวลาจักชั่วโมงเข้าไปนี่บิ๊ก
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้ย 4 ชั่วโมง
ห้า
เขาว่ามีสี่คนหานี่สิ
นี่เดี๋ยววันดาน่ะ
อ๋อ
ห้าคน
หา เจ้าเป็นหมู่
เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ว่าซานเนาะ
แล้วก็บ่าวโตอีก
บ่าวโตก็เป็นหกเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางไปหาบ่าวโต คนโก้สุริโยบันทา
เอกสารอยู่นี่ก็ติ
พาสปอร์ตก็เปิดซิงเลยนะ เพราะว่าเปลี่ยนเล่มเก่ามาเป็นเล่มใหม่ก็เปิดซิงเลย แต่ว่ามันสิช้าหน่อยหนึ่งเนาะ มันต้องกรอกเอกสาร
จะจำเนาะเจ๊ครับ
มาฮอดเฮือนบ่าวโตแล้ว นี่ บ่าวโตคุดโก้สุริโยบันทา อ้าว อยู่จักคนนี่โต
สองคน
สองคนหนึ่ง เออ สองเอื้อยน้อง
สองคน
เออ นะ มา งับมา เอากระเป๋าบิ๊กมา โอ้ เอาขึ้นหน้าซีดตัวนี้ไปเฮ็ดหยังมา
ถ้านอนไม่ใช่
เออ หน้าซีดๆ ทุกคน บ่าวโตนี่ นี่
ท่านนอนเนาะ สบายดีทุกคน ฮะ 8 โมง 10
8 โมง 10
แล้วก็นั่งหลิ้นอยู่พอดีจน 9 โมงกูก็มา
อันเลิศ
นั่งเบิ่งหนังนะบอกว่า
เออ อันนี้ไผทางหน้าชื่อหยัง หันหน้ามันคือสวยแท้
สวัสดี
ชื่อสาวแหล่น้องแต่
สาวแหล่น้องเต้บ่ สาวใจถึงแบบสิ ต้องชื่อสาวใจถึง ขับรถสอง ขับมอไซค์ห้าง ขับมอไซค์ห้างมาผู้บ่าวสิ จับก่อน จับก่อน ได้นอนอยู่บ่มาเนี่ย บ่ได้นอนเลย
บ่ได้ดูบ่
อืม
นอนยังก็แต่สิเขาจะว่านูสลีปบ่
นอนสลีป ไอ้ยู เดี๋ยวก็ ตาเขียวเลย หลังจากออกจากบ้านตอนนี้เราก็ข้ามสะพานลาวญี่ปุ่นนะ ข้ามไปซ่องเม็ก สะพานนี่ก็ยาวประมาณเกือบ2 กิโลเด้อจุเจ้า หรือกิโลหนึ่ง เพราะว่าข้อมูลบ่แน่นอนแต่ก็เว้านะ
สองถึงแล้วสองไป
สองปลายเห็นบ่เออเนาะ ยาวอีหลีได้ทุกคนพบเพยยาวกว่าสะพานมิตรภาพด้านนั้นไทยลาวแห่งที่สองอยู่ อันยังก็ มุกดาหารสวรรณเขต ทางเทิงนะก็เป็นผู้สลาว อันนี้เป็นแบบว่าคาสิโนล่างยังเห็นบ่แล้วไปสิ
ปรับปรุงใช่ปะปรับปรุง
สำหรับปรับปรุงอีกเสปรับปรุง20 ปีแล้ว ยังบ่ปรับปรุงอีกนะทุกคน แบบอลังการงานสร้างที่เขาเคยเข้าไปเทื่อหนึ่ง เป็นเลาะแต่กาอันนั้นแหละก็บ่มีหยังกะเลาะแต่ทั้งรูปแบบแกกๆบ่ได้เข้าขึ้นเทิงหั่นนะ ทั้งเทิงเป็นผู้สลาวนะเป็นวัดแบบว่าที่ศักดิ์สิทธิ์
เสื้อปูปลาเต่าได้
เสื้อปูปลาเต้าอะไรเนี่ย ก็ยังเสื้อปูปลาเต้า จากนี้ไป2 เมตรเนี่ยประมาณ 30ได้ปะ
กว่า
ฮะ40ปา
46 ล้าน
46คำ40ไปหับเจ้าได้อยู่บ่บัดมาเนี่ย เพราะว่าเว้าก็เพิ่นแล้ว
บ่ได้สั่นแต่จะว่า
เออเพราะว่าเพิ่นว่าโอเค โอเคบ่เป็นหยังโอ้เสียบิ๊กนี่เฮ็ดเพียงนี่ ดบเอ็มร้อย
ดบเอ็มร้อย
เอ็มร้อยเนาะจังไดพรีเซนเตอร์เอ็มร้อยกับเข่าแล้วนี่ฮะ เพราะว่าตอนนี้กำลังฮอตฮอตฮิตเพราะว่าเพลงปล่อยสองเพลงกะเพลงละ20 ล้านวิวเลย
แม่น
เพลงที่สองนี่มาแฮง เพลงมาว่ะ มาว่ะ มาแฮงหลาย
เมื่อว่า
มาว่ะมาว่ะติ เมื่อนี้กะป้าทะลุไปเท่าใดแล้ว ต้องเข้าไปเบิ่งเนาะทุกคนอยากคู่ว่า จัก ยอดวิวเท่าใดต้องเข้าไปเบิ่งแล้วเข้าไปฟังไว้
โอ้ย
นะ
ตื่นกันอีก
บอกเพิ่นมาตำกล้องดิ แต่ถนนหนทางก็ดีๆนะนี่ บ้านนี่เป็นบ้านแฟนคำสีบ้านซ้อนหน่อยสะพายบ้านพีน <laughs> 2 เม็ดแล้ว เอ้า อัดประตูก่อน ตอนนี้กำลังสิไปแป้มบาทอาจจะบลงสบายนิต้า คนโบราณนะทุกคน นี่ก็แต้มพาสปอร์ตเลยนะทุกคน เจ๊ขาวกา มาครั้งทันอิดที่ด้านซ่องเมกเนาะเขาก็บอกหูยังแหละ ให้บอโตพามา เขาก็มาฐานรถอยู่ที่ บ่าวโตคนโกซิลิโยบันทานะ ด้านซ่องเมก แล้วก็ไปปั๊มอีกอยู่ไทยจักปั๊มอยู่บันไดเจ้าขาวก็ยังบ่ฮู้แหละ เพราะบ้านนอกน้อยหนึ่งคันแถว เวียงจันทน์สวรรค์ก็สิฮู้อยู่ จักหน่อยเลาะถ่ายอยู่นี่แหละทุกคน แต่ก่อนเขาจะมีขายเครื่องแถวนี้แหละ จักหน่อยสิพาไปเบิ่ง ไปถ่ายอยู่พุ่น ถ่ายอยู่พุ่นบ่โต บะ ไปเบิ่งกับข้าวเม่าให้อันก่อนบาซิมีบอก แดดแดดมาตอนนี้นะทุกคนนี่ มื้อนี้โชคดีที่คนบ่หลายเนาะ บัดด้านไทยครับปั๊มอยู่บันได เข้าไป อ๋อ เข้าไปในตึกพุ่นอีก
ปูภูเขาเด้อ ปูภูเขาบ่
หอยเดือหอยหอม อันนี้ยังปูหินบ่ คือตัวใหญ่แท้เนาะ
ภูเขา
ปูภูเขา อันนี้ยังข้าวเม่า
ข้าวเม่าก็มีเด้อ โลละ 100
คือแพงแท้ ไม่ใส่ บ่แม่นใส่น้ำบ่
บ่ บ่ได้ใส่อ้าย ตำธรรมชาติ ซีมเบิ่งโลด ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งโลดได้ ใหม่ๆ
มันคืออยากอ่อนโพดนะ
อ้าว ก็อ่อนแน่เนาะ
เพราะว่าเขาจะไปแห้งๆไปฝากเขานะ เบิ่ง เขาเบิ่งก่อน อย่าพาวเด้อ อย่าพาวให้เขาเด้อ
เออ บ่ได้หายดอกนี่เด้
หอม ตำมาเดียวนี่ ตัวแห้งก็มี
ไม่ใช่ตัวแห้งฮะ
นี่อยู่ทางลุ่มนี่ เอานี่มาเบิ่ง
บ่ ไม่ใช่น้ำ
เด้นี่ล่ะ
ใส่หยัง บ่ได้ใส่หยังดอกอ้าย ตำธรรมชาตินั่นดิ บ่ได้พ่นไปใส่มันเห็นหยัง
เอาบางเทื่อเขาตำแล้วเขาใส่น้ำ
บ่ บ่ได้ใส่หยัง ธรรมชาติเลย ใส่น้ำ
โล 100 บาทพุ้น
จ้า สิตื้มให้ดอก
บ่เต็มกิโลอยู่บ่
เต็ม เต็ม
ซื้อของผู้เดียว ซื้อผู้เดียวบ่ได้ให้ แต่ว่าเขาจับหลายอัน
เออ บ่เป็นหยัง
เอาซื้อนำเจ้าซะก็ซะ เอาซื้อนำผู้นี้ซะ ย่าน เพราะว่าซื้อไปฝากคนเดียวนะ อีกหนึ่งเงินบ่หลาย ย่านว่าไปจับแลให้แบบซี่ เออ
ไอ้
บ่ เอาฮอดสบโลหนึ่งขึ้นหน่อยแท้
ยังเขาตื้มให้ใจ
เอา
100 ตื้มให้
แม่นซะบ่
เออ นี่โลหนึ่ง ตื้มให้ นี่เบิดนี่น้ำร้อยจ้า
หรือบ่ มันโลหนึ่งบ่ดิฮะ
โลหนึ่ง ท้องย่างบางใหญ่หนึ่ง
บ่ฮอดดอก เพราะว่าเขาเป็นแม่ค้า แต่เขาจับเขาก็ฮู้ได้โลหนึ่ง ถ้าโลหนึ่งมันแค่หน่อยเลย
เอา ผู้สาวบ่กินบ่ได้เอ้ย
เขาสิไปเฮือนหมู่เยี่ยมมันนั่น โอเคสบายดี มาเจอกันอีกแล้วเนาะ
แม่ขาก็เจอแม่ขา
แม่ค้ามาเจอแม่ค้ามันก็เลยแปลกๆนะที่หอยอะหอยเดือดนะฮะ
ไม่เดียวบอล
หอยเดือแป๊บหนึงเด้อ กระปูบ่ได้เอาไปเพราะว่าเขาสิไปนะ
แซ่บแล้วนี่เอาไปพัดไปปิ้งไปย่าง
นะ
ย่าง ใส่ตัวได้กับใส่ถูกนะเดี๋ยว
เออฮะ100นะทุกคน มันฮอดบอสนี่ชุเจ้า ติดให้ได้ก็บ่ฮอดเสื้อเฮานี่ ได้ประมาณ6 ขีดนี่ อีหลีแม่ ชุเจ้าเราว่าอันนั้นใด ไปต่อนะทุกคนเดินทางต่อ อันนี้เห็ดยังเนี่ย เออจำข่าวบ่นี่นี่จำข่าวจำ
ออก
ข่าว
เราให้เลยขอบใจ
ไม่กกไง ฟ้าเนาะเขากะสีเนาะว่าตามซื้อข้าวเหมานะ มาโต มันคือเป็นอันนี้ ก็ประมาณ6 ขีดนี่วันโลหนึ่งนี่เป็นไปได้จังไง ฮะ ปะ นี่ถ้าต้องลงอุโมงค์ไดอุโมงค์ นี่ต้องมีอุโมงค์อุโมงค์ได้เจ้าพวก ทางไป เออถ้าตรงเนี้ยคันโหลดเลยอันนั้นได้เลยเนาะ ว่าโต๊ะกันยังข้างหลัง กับอุโมงค์กับประมาณเกือบ200 เมตรทุกคน 200 เมตร สิข้ามไปด่านไทยตรงนี้อุโมงค์อุโมงค์ในวัดซานทุกคน นี่ตอนนี้เขาก็ขึ้นจากอุโมงค์หรือว่าหลุม ปวดท้องเลยได้ขามาเลยก็เริ่มปวดท้อง
สุดเขตแดนประเทศไทย
สุดเขตแดนประเทศลาว
ช่องเม็ก จังหวัดอุบล
เออ เพิ่นเขียน สุดเขตแดนประเทศไทย ช่องเม็ก อุบลราชธานี เขาต้องเข้าไปนี่ เขาจะบ่ให้ถ่ายจ้า ตอนนี้เขาก็ข้ามมาที่ช่องเม็กด่านฝั่งด่านไทยนะทุกคน ก็สิมารอบิ๊กใหญ่แถวนี้ นี่มาฮอดแล้ว สิรออยู่นี่แหละ บีบสิวอีกเนาะ คือบีบศอกบีบสิวนะทุกคน บ่าวโตเพิ่นก็นึกว่าเพิ่นสิไปทำงานเด้ ก็เฮ็ดใบยั่งหยอกยั่งยืนเด้ทุกคน ทุกคนเบิ่งหน้านี่ไห้บ่ คนสิไปทำงานเนาะ เจ๊ขาวหั่นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ยื่นพาสปอร์ตให้เพิ่น เพิ่นก็ปั๊มปั๊บปั๊บปั๊บ หน้าบ้านนอกเด้ เขาเจ้าก็เลยบ่ถามเนาะ อันนี้คือช่องเม็กนะ ช่องเม็ก เขตแดนระหว่างภาคใต้ของลาว ปากเซอุบลเนาะ ปากเซอุบลราชธานีเนาะ แม่นบ่ จำปาสักเนาะ แขวงจำปาสักเฮานี่บ่ นครปากเซหรือว่าแขวงจำปาสัก
ใส่ปากเซ
อ๋อ
ปากเซอุบล
ตลาดก็บ่ได้พาเลาะนะทุกคน เพราะว่าเฮาสิเดินทางก่อน ขากลับอาจสิเลาะ หรือบ่ได้เลาะ หรือว่าเฮาสิไปไสแวะไสจังใดก็รอติดตามนะ ตอนนี้บ่าวบิ๊กกำลังมาแล้วนี่ เจ้าก็มาถ่านะทุกคน จังใดก็รอติดตามแหละว่าเพิ่นสิพาแวะกินข้าวหรือว่าสิไปเลย นิ่งตรงอุบล มาแล้ว สาวเป็นยังไงสาว สาวรับหรือว่าสาว เป็นยังไง
ตายแล้ว
เจดอน ประจานเนี่ยเหรอ โลหนึ่งนี่ บอกว่าโลหนึ่งขนาดเขาว่าฮอดบ่ บ่ฮอด บ่ฮอด คนก็ว่าฮอด ฮอด โลกว่า โอ้ย อย่าให้ อย่าให้ มาฮอดช่องเม็กเลยทุกคน กำลังสิออกเดินทางเนาะ เจอกันเนาะว่าเฮาสิแวะไส เฮาสิแวะกินข้าวหรือจังใดกัน ถ้ารถหลายเนาะ เป็นตลาด มีโอกาสสิมาเลาะนะทุกคน ตลาดช่องเม็ก ตื่นหูตื่นตาเลยทุกคนนี่ เจ๊ขาวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นแต่ทะเลอยู่ บ่เห็นทะเลน้ำจืดขนาดนี้ คักๆ นะ มันบ่เห็นปานใด เพราะว่ามีกกไม้บังหั้นนะ เมื่อกี้นี่เห็น นี่ทุกคนนี่ ป๊าด ตกกระดอกกระเดี้ยนี่ มีแบบจ้างเฮือล่องได้นี่ฮะ แบบเหมาแบบว่าไปเนาะ โอ้ยนึกถึงสภาพตอนน้ำขึ้นนะจะสิท่วมหมดเลยทางเลย
หนังมันใหญ่
โอ้น้ำจะบึงนี่
กินเนื้อที่ส่งสิหลายกิโลนั่นนี่เป็นบ่อโต
ทะเลอันนี้
ทะเลเลยเนี่ยฮะ
มันเป็นทะเล
โอ้สุดกองหูกองตานะทุกคน แต่ก็ไม่บังกันเลยบ่เห็นบันไดเห็นแต่ลางๆวัดสั้น
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
มันเจ็บขาพุด้า
มันเป็นอันนั้น
ใช่ว่าจะบ่อยากลง
โบมันโบมีแซลมอน
เออเจ็ตสกีจากไปขี่สิวะ
โอ้ยเจตสกีเคยขี่
ป้ามีหานอาหอกอาหารอยากมาเที่ยวเด้ทุกคน
มี
ขนาดผ้าไม้เด้อบิ๊กอยากมาเด้
พาลูกมาเด้อพอบิ๊กถ่ายลูกไปโก
ตอนนี้ก็มาแวะเซเว่นก่อนนะทุกคนว่าเข้ามากันน้อยหนึ่งเซเว่นอยู่ไทยกับอยู่ลาวเนาะราคาสิแตกต่างกันหลายบ่นะทุกคนนิต้าได้ยังเลย
อันนี้เนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเอาของก่อนก่อนมันจะสอง40 บาท478โอ้ตัวนี้ก็78 28,000ตัวนี้เท่าไหร่30 30อันนี้30นะทุกคนอันนี้40อันนี้30หนึ่งอันนะไปซื้อน้ำจะให้เบิ่งราคานะโบโลนาโบโลนาพริกนะทุกคนอยู่ลาวกับประมาณ 37,000 กีบอยู่นี่มันถือประมาณ42 บาทโอ้แม่นตัวเทิงเนาะ36 บาทบ่มันถือ36 บาทนะทุกคนโบโลนาพริก36อยู่ไทยอยู่ลาว37,000ก็แตกต่างกันหลายอยู่เลยทุกคนกินดอกกินนมดัตสมอกดัตสมิลดีไลสหบาทสามฟาร์มเฮาฟาร์มใจนะทุกคนจะได้ยังแล้วฮะยังได้ยังได้ยังได้ยังด้านหน้าเลยนะได้ยังเลย ไม่ต้องค่ะ แต่ยังมันได้
ต้องดิ
แต่ของเล่นนี่แหละเข้าเซเว่นไม่ได้ไม่แต่ของเล่นนะ
ห้องวิน
ของเล่นผลิตน้อยมือเดียวบ่ฮอดมือทำนะกับไปเลย
บ่ซื้อบ่ได้กัน
เท่าไหร่ค่ะ
ตังทอน76 บาทนะคะแล้ว1 บาท 11 ดวง
นี่ครับ127 บาท ถ้าเป็นเงิน128
แต่
อ๋อเหลือ127 ลด
เป็น ก็
1 บาทนะทุกคน ถามว่าราคาแตกต่างกันบอกก็แตกต่างกันหลายอยู่เลย บางอย่าง ไม่เอาอะไรล่ะคะคอยซื้อให้เอาเลยวะ
เต็มแล้วค่ะ
พอแล้วล่ะคะ โตบเอาอย่างบ่
เนาะ
ตอนนี้ครับก็แวะที่เซเว่นอยู่ อันนี้เขาเอิ้นอำเภออย่าง อำเภอพิบูลนะ เจ้านาครับก็เดินทางต่อนะ ขอบคุณค่ะ อันนี้สแตมป์นี้เราใช้ซื้อของแลกซื้อของได้ ขอบคุณค่ะ ไป สองพ่อลูกขึ้นมานั่งนี่ มานั่งทำอะไรคะ อ่ะชั่งน้ำหนักสิ บอคอยอยากพูดว่า เวลาตอนบอตอนเวลาขากลับมันจะขึ้นมันสิลง ไปขึ้นรถก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันฮ้อน ไปเดินทางต่อนะ บิ๊กใหญ่พาไปใส่กับไปอยู่หันแหละทุกคนนะเพราะว่าเฮากะ มาน้ำเพิ่นดิ มาเที่ยวน้ำเพิ่นแล้วก็มาเวียกกันแหละ ครับไปหอดใจจังได้ บอโต้ก็นอนอยู่ในรถอยู่นี่บอโต้คอนโก้สุริโยบันทา ตอนนี้สุริโยบันทาก็นอนอยู่นี่ อ่ะขึ้นก่อน ยังจักลักแต่นี่ไปอุบล ฮะ พ่อบ่50เพราะว่าบ่เคยมาจักเถื่อทางนี้เคยไปทางอะไรก็ อุ้ย อุ้ย แม่นตอนนี้ฮักก็มาฮอดเลยเนาะ
ดาวซื้อพาสปอร์ตจะมาถึงแล้ว
เอาไปเอาขาออก ไป กลับมาโรงแรมเนี่ยนะทุกคน โอ้เดินแบบขึ้นไปทางเทิงกันนะ ตึบ
ห้องพัก เตียงคู่ห้องหนึ่งกับเตียงเดี่ยวห้องหนึ่ง
เตียงคู่หนึ่งเตียงเดี่ยวหนึ่งนะคะ
ครับผม เอาเป็นชั้น7นะครับ เอาฝั่งนั้นเลย
สวรรค์ชั้นเจ็ด
ถ้าชั้น7มันจะเป็นเตียงเดี่ยวชั้น6เตียงคู่มันจะคนละชั้นได้ไหมคะ เตียงคู่มันจะถึงแค่ชั้น6อะค่ะลูกค้า
จะเอาบริษัทหกตัวจะใช้ชั้น7
ชั้นเจ็ดมันเตียงเดียวเอาชั้นหก
ถ้าชั้น 6 อ่ะลูกค้าจะได้
เอาชั้นหก
ห้อง
โอเคครับเอาชั้น6ก็ได้ครับ
นี่กำลังจองโรงแรมอยู่
อ๋อ
เอาลงมาแล้ว
เอาของลงมาเลยฮอดแล้วนะทุกคนโรงแรมที่เราพัก
ถ้าเป็นฟอร์หกอ่ะลิฟต์ฟอร์หกมันจะกดยากหน่อยอะค่ะลูกค้า
อ่ะ
เป็นคนละชั้นได้ไหมคะถ้าชั้นเจ็ดอะเตียงเดี่ยวมันจะเป็นเตียงเดี่ยวได้
เป็นที่นอนเตียงเดียวบ่
เตียงคู่มันจะเป็นฟอร์ห้า
บ่เอาเตียงคู่ซะ
ใช่มันกดได้อยู่แต่ว่ามันกดยาก
แล้วมันมีสั้นใดแน่ที่จะมีเตียงคู่ฮะ
ที่เป็นห้องติดกันใช่ไหมคะ
อือฮะ
ถ้าเป็นห้องติดกันตอนเนี้ย มันเป็นแค่ลูกค้าอยากได้เตียงคู่กับเตียงเดี่ยวไงเหมือนกันฟอร์เจ็ดแปดอะมันจะเป็นเตียงเดี่ยวทั้งหมด แล้วมันก็จะมีเป็น
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักตักติ๊กตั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 ก
มันจะเป็นฟอร์ห้าค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเตียงเดี่ยวมันจะเป็นเตียงเดี่ยวห้องใหญ่ราคา600 บาท
โอเคครับ 600ได้ครับ
กับ ค่ะราคา600แล้วก็เตียงคู่จะราคา500
โอเคตามนั้น
ห้อง เตียงเดี่ยวนะขอผ้าห่ม อีกพื้นหนึ่งนะครับ
เพราะผมจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 100 บาทนะคะ
ครับผม โอเค
ลงมาเลยเดี๋ยวไปเอาของมา
ในการ ให้อภัยค่ะ
ได้ครับ
บัตรประชาชนใคร
นี่อยู่นี่ค่ะ
ขอพาสปอร์ตนะคะ
พาสปอร์ต
แม่เพิ่มขอต้องหนูอีกร้อยหนึ่งเนาะ
นอน
เอาเครื่องลงมาก็ซะ ก็ที่พักเลยนะทุกคนลงมา
จริงๆหนาว
ฮะ ว่า
โอ้พยายามจะลืมแนมรถ ซุยจะไป
สุย มาสุยอยู่ไทยเนาะ โอ้ย ตึบ ไม่ยันเล็กอย่างนี้ฮะ
นี่
เขานอนอยู่นี่2 คืนนะอาจจะ2 คืน กระเป๋ามันขาด
เดี๋ยวเขานอนขึ้นนี่ก่อนบัดจองเขาตรงต่อมา
เออต่อขึ้นละเถื่อ ไป มันด่ากันรับเลยเนาะ
โอ้
นักอยู่นะคือบอกแก่เอา
กสิแก่แล้วนี่
เป็นทั้งศิลปินฟิลิปปินส์เอานิต้าลงมาเลยไหม สั้นห้า โอ้ย รับระบอรับระบอ
ตื่น ตื่นไปทางอีก
ฮะ ต้องมีเซ็นอะไรไหม โอ้ย ปวดเงียเลย อาสาวมาเลยไปสาว อันนี้คือโรงแรมที่เราอยู่นะทุกคนนะ โรงแรมเป็นก็อยู่ได้นะทุกคนก็โอเคกันถามว่าดีก็ดีอยู่ดีอยู่ ได้อยู่นั่นแหละ ตอนนี้เราก็ได้ห้องเลยเนาะกำลังจะขึ้นห้องกัน ได้อยู่ หมดไหมคะ
ไหน
หมดไหมคะ ลิฟต์ก็รอนิดหนึ่งนะคะ คุณโต คุณวันด้าคุณวันด้าจะขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะ นึกว่าคุณวันด้าจะขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้เนาะคันเฮาสิย่างมันอยู่สันหาผมมันก็ต้องใช้เวลาน้อยหนึ่ง นิดหนึ่ง นานเพิ่งชั้น 4นะจ๊ะ ลงมาชั้น 3ชั้น 2แล้วก็ยังไม่ได้ไข่ มันก็ยังชั้น 1อันเราอยู่ชั้น 1ใช่ไหมตอนนี้ ชั้น 2แล้วใช่ไหม โอ้ คนเยอะ ให้เพิ่นออกมาก่อนว่าซ่าน ไป เราก็จะเข้าไป โอ้ยฉันขึ้นลิฟต์ไม่เป็น ฉันบ้านนอก อุ้ยทำไมลิฟต์มันเล็กจังเลย
นั่นแหละ
อืม
มัน
ฉันหา
เลย
ทำได้ใช่ไหม
ไหวแล้ว
ว่าจังได
กดนะ
ลิฟต์
นี่มันหอหาเลย
ได้หาเลย
ได้
บู
เป็นจังได
บูลง
เอาขึ้นนานเลย โอเค อันนี้เบอร์อะไรคะ506อยู่ไหนคะ ด้านนี้ใช่ไหม โอเค ต้าเพิ่นจะมานี่ ต้าเพิ่นต้องไปพูดฮะ
กระเป๋าเครื่อง
กระเป๋าเครื่องพี่ของคอยเอามาโลดแม่น
ของเจรอน
นี่ห้องอุ้ย ทำไมเตียงมันเป็นอย่างนี้ นึกออกใช่ไหมเอาก็มาถึงที่พักที่พักเลยเนาะ เตียงคู่ อันนี้ห้องอาบน้ำใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ ห้องอาบน้ำอยู่ไหนใส่ บ่ นี่ใส่ เออ
เจ้าเขาจะกันไปเหรอ
ไปใส่
ไปเฮ็ดกับเขา
เออ ต้องทำพอจะใส่ไปนะบ่คีย์การ์ดติดอ่ะ นี่ใส่ อ่ะใส่ไปน้ำมาเลย จะให้ไปเป็นหมูมาเลย ฮะ อันนี้เตียงใหญ่เหรอคะ
เนาะ
ฮะอ่ะคือบอเสียบปะนั่นเสียบปลั๊กแล้วกันมันจะบ่ฮอด
อันนี้ของเก่าของอันนั้นได้ค่ะ
ของไผ่
ของเก่าอยู่ของบาวายแล้วนอน
แมน
บ่ไหวกับมานอนนี่บ่
เอออันนั้น30
อ๋อชั้น 7
ฮะแม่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 บาร์บี้
แบบว่าสไตล์ modern ใช่ไหมมินจะบนห้ามกินขนมนะกินขนมเก็บเงินนะคะ
กินได้
กินได้จะเสียตังค่ะ you know
มีแต่น้ำค่ะมี
อันนี้ห้องบิ๊กใหญ่กับครอบครัวนะมีสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟนะจ๊ะเป็นวิวแบบว่าอลังการงานสร้างเดี๋ยวจะไปเบิ่งเนาะ จะถ่ายรูปเหรอจ๊ะ
บอ
อะไรคะ
อัน
Wi-Fi
ทีนี้ไปฝัน
นี่ทุกคน ตรงข้างหน้าที่พักก็เป็นสนามกอล์ฟ แต่เราไม่ไปเล่นกอล์ฟหรอก อ่ะอยากให้มีใครไปเป็นหมู่อันนี้บิ๊กฮะ
อ่ะ
เอาอย่าง
เฮ้ยโอเคไม่ไปหรอ
ยังไปสิไปไปเลย
ขี้ขานอนเลย มึงไปสิไปบ่
เออขี้ขานอน
เอาแค่นอน
นอนบ่หลับ
ไปเอ้ยถ่ายนี่
ฮะ
ตามได้เนาะ นี่
ไป
ไปทุกคน
ป้าขาป้าเนี่ยเด้อ
ไปโหลดบ๊ายบาย
อาจจะบ่ไปสวัสดีตา
บอ
จะบ่ไปบ่ ไป
บ่ไปดอกหลายคนหลาย
นะ
นอนนอนนอน
ตามอยู่
เนาะทุกคนก็ฮอดที่พอกที่พักเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เขาสนใจเนาะ
เจ๊ขาวกับเจ๊เด็กปิดคลิปก่อนเนาะและติดตามว่า
เดี๋ยวเขา
EP ต่อไปเจ๊ขาวสิพาไปใส่ไปเฮ็ดหยังจังใดเนาะ
จะกระสอบไว้นั่งบ่
กาไปดนบ่
โดนได้
ฮอดบ่ค่ำ
ทำ
บ่บิ๊ก
แต่งเปลี่ยน
บ่ว่าเพราะว่าหิว
แต่ง
มันเปลี่ยนแป๊บเดียวเหรอมันเปลี่ยน
เพราะว่าไปหิวข้าวนะเพื่อซื้อของมากินไปน้ำกันแล้ว
ฮะ
เพื่อซื้อของมันมากินอยู่สิหรือว่าเขาจะออกไปกินอยู่นอก
อาหารก็มีแต่ว่า อาหารเขาเจ้าก็มีแต่ว่า
เออเนาะ
อาหารก็มีแต่ว่า
เนาะ
เดี๋ยวสิออก
คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย